ปั่นท่องเที่ยวด้วยเรี่ยวแรงเรา เขาเขียว แสงยามเช้ากำลังเจิดจ้าเลยนะครับอ่ะ ก่อนที่จะไปดู ความน่ารักของน้องหมูเด้ง ก็ นี่เลยครับ ดูความน่ารักของคนนี้ก่อนเลย <laughs> น้องมดเด้งนะครับ นี่นะครับนี่โอ้โห น้ำหนัก เท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่ามีความมุ่งมั่น ตั้งใจสูงมากที่จะ ปั่นจักรยานเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ ให้ตัวเองแข็งแรง นะครับ น้องมดนะครับ น้องมด วิทยวัฒน์นะครับโอ้โห แน่นอนแน่นอน อ่ะ สร้างสุขไปด้วยกัน ในเช้าวันเสาร์เสาร์หรรษา ไปไปไป สะพานชันทเถน ยามเช้าซ้ายไปบางกอก ขวา ไปภาคตะวันออก สะพานเชื่อมต่อ เขาเขียว ชันทเถน บางพระ นะสะพานมอเตอร์เวย์